คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับก็กลับมาพบผม EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับผมเราอยู่กับเกม Ragnarok NFT หรือ Ragnarok Labyrinth NFT นะครับผม เรียกว่าเป็นเกมเดียวกันเลยแล้วกันนะ เบื้องต้นนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาชีพของวิสากันละกันเพราะมันน่าจะเป็นอาชีพที่เล่นง่ายสุดแล้วนะครับอัพแค่2 skill จนไปถึง job 30 เลยนะครับแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเล่นยังไงนะครับเบื้องต้นเลยเพื่อนๆเข้ามาถึงนะครับรับของในกล่องจดหมายก่อนนะครับผม มีกล่องอะไรเปิดให้หมดเลยนะครับเพราะมันจะประหยัดต้นทุนมากในการเล่นของนักเวทนะครับไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆไปหน้าสกิลนะครับสกิลที่ต้องอัพเลยก็คือสกิลฟื้นฟูนะครับก็คือสกิลนี้ อัพไงก็ได้ให้ได้เลเวล10นะครับหลังจากนั้นไปอัพสกิลโจมตีนะครับผมเพื่อนๆเล่นสายไหนก็ได้แต่คำแนะนำที่ดีที่สุดเลยน่าเล่นสายไฟนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไปต่อกับไฟวอลนะครับมันจะทำให้เลเวลได้ไวกว่านะครับผมก็อัพไฟนะครับ ตัวไฟโบนะครับแค่เลเวล10ฟังดูง่ายไหม เท่ากับเราจะใช้ไปแล้ว20 สกิลถูกไหมครับแล้วระหว่างนี้มันก็จะมีสกิลแจกฟรีด้วยสมมุติว่าเพื่อนๆ job 30อะแต่เพื่อนๆอะไม่ได้มีสกิลแค่30นะ มีสกิลประมาณ40นะครับเพราะมีสกิลแจกมานะครับผมเพราะฉะนั้นอะยังไงสกิลก็เหลืออยู่แล้วและการเล่นนะครับ แทบไม่ต้องอัพ ไอสกิลเลเวลของ Magician เลยด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราไปอัพคลาส Wizard เลยก็คือตอนที่เป็นไฟวอลเลยยังได้นะครับผม แล้ว status นะครับของเกมนี้นะครับของสายฟรีเลยนะครับเราเล่น INT ล้วน หลังจากนั้นน่ะพอเราคลาส3อ่ะเพื่อนๆอยากเล่นสายไหนอ่ะเพื่อนๆค่อยไปรีเองอีกนะครับไม่ว่าเป็นสาย Storm Gust สายLightning นะครับสาย ไฟ Pillar อันเนี้ยเอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับผม พูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวคลาส3อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปรีฟรีเอานะครับผมตอนนี้เล่นแบบประหยัดที่สุดละกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับว่า job 1ถึง60ต้องทำอะไรบ้างพอเราเข้าสู่คลาส1นะครับเล่นไปสักระยะหนึ่งนะ status นะครับให้อัพ INT ล้วนไปเลยนะครับ จนจบคลาส2เลยนะ ตั้งแต่คลาส1ไปนะครับก็คืออัพ INT ล้วนไปเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของตัวสกิลนะครับ เอาจากประสบการณ์เลยนะสกิลอะ Fireball อะยังไม่ได้ใช้เลย Firebolt อะยังไม่ใช้เลยใช้ไฟวอลนะครับ อัพ First Aid ไปเลยก็ได้ครับสักประมาณ10แล้วก็อัพ Fireball นะครับ10แล้วก็เล่นยาวเลยนะครับแล้วก็ผมก็สลับกันอัพไปอัพมาแต่ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะ อัพ First Aid ไปเลยนะครับก็คือสกิล heal อ่ะเป็น20นะครับแล้วก็ Fireball สัก10เท่านี้แล้วคุณก็เปลี่ยนอาชีพเลยนะครับผมคุณก็จะมีสกิลเหลือ เพราะว่า Ragnarok ภาคเนี้ยไม่จำเป็นที่ต้องอัพสกิลให้หมดนะครับสกิลค้าง skill point ที่ค้างอ่ะสามารถไปอัพที่คลาส3ได้เลยเพราะฉะนั้นอ่ะความหมายของผมคือคุณไม่ต้องอัพ Firebolt ก็ได้นะครับแล้วคุณก็ไปอัพไฟวอลเลยทีเดียวอ่ะทีนี้คุณก็สงสัยใช่ไหมแล้วไม่อัพหรอพี่แล้วมันจะผ่านด่านได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับวิธีการ หาผู้เล่นที่ BP สูงๆครับให้นำมาเข้าตี้จบครับ เมื่อเพื่อนๆเจอนะครับแทบไม่ต้องใช้ skill อะไรเลย อีกทั้งคนพวกนี้ครับยังช่วยเราผ่าน quest หลักด้วยนะ ถ้าเราไม่สามารถกำจัดบอส MVP ตาม quest ได้ผมบอกให้เลยว่ามันจะผ่านช้านะครับผมฉะนั้นนะวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับก็คือหาผู้ช่วยครับผมก็หาตัวที่มัน BP สูงๆนะครับแล้วก็มี skill เนี่ยเยอะๆนะครับมันช่วยเราผ่านด่านได้เยอะครับกดรวมตัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆนะครับสำหรับสาย เวทนะครับเพราะว่าเรามีเวทเดียวยิงเดียวใช่ไหมมันจะใช้เวลานานมากเลยครับประมาณ9วิ10วิถึงยิงอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรามีคนช่วยทำ quest นะครับมันจะผ่านไปไวมากทำไงก็ได้ครับให้ job มัน30เพื่อที่จะผ่านคลาส1ให้ไวที่สุดแล้วไปคลาส2ครับผม โอเคนะครับพอเรา job 30ปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนเป็นคลาส1แล้วถูกไหมครับเราก็จะมีคลาส2ขึ้นมานะครับผมให้ไปที่เมนูไปที่ skill นะครับ เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมผมเป็น wizard แต่ว่า fireball ผมแค่15แต่ firebolt ผม25เนี่ยคือเล่นพลาดนะครับผมพูดง่ายๆเลย fireball อะแทบไม่ได้ใช้เลยครับก็คือเลเวล10แล้วก็เอาเพื่อนมาช่วยดีกว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆทำตามคำแนะนำนะครับตอนเป็น wizard เพื่อนจะมี fireball ถึง30เลยพอหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็นคลาส2นะครับให้เราอัพนาปาล์มบีบ1ก่อนนะครับเราจะได้ไม่ต้องเอาไม้เท้าไปเคาะนะครับจะเป็นการยิงนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้พออัพ1ปุ๊บอะ เนี่ยครับจากปกติไม้เท้าไปเคาะใช่ไหมมันก็จะเป็นการยิงเวทนะครับผมโอเคนะ ทีนี้ point ที่เหลือครับให้มาลง skill ตัว fireball นะครับทั้งหมดเลยจนถึงครบ30เลยนะครับผมเพราะว่าเป็น skill กลุ่มครับโจมตีถ้าเรามี point นะครับในการจ่ายเหรียญแมวนะครับเปิด skill 3ช่องเอาตัว fireball ลงมาด้วยก็ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่มีนะครับให้เอา fireball ออกนะครับแล้วก็แทนที่ fireball ด้วยตัว fireball โอเคนะครับเอาตัวนี้ออก แล้วก็แทนที่ด้วยตัว fireball ตัวนี้นะครับผม เพราะว่ามันจะเก็บเวลได้ไวที่สุดนะครับก็คือมันจะยิงปั๊บเป็น skill กลุ่มในการยิงก็คือถ้าจะให้ประหยัดที่สุดเลยนะครับผมจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะ INT นะครับอัพล้วนๆเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับผม เล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ job 60เลยนะครับอัพ INT อย่างเดียวเลยนะครับของแทบไม่ต้องทำนอกจากทำของ3ดาวให้ใส่การ์ดให้ได้2ช่องนะครับผมก็คือตีบวกให้ได้20ถ้าต่ำกว่า2ดาวอย่าเพิ่งไปตีบวกนะครับผมให้หาคนนะครับมาแชร์เพื่อให้ผ่าน quest ไปโอกาสที่จะได้อาวุธ3ดาวมีค่อนข้างสูงครับอย่างน้อยสุดอะคุณได้อาวุธอะ2ดาวแน่เพราะเดี๋ยวมันจะมีกล่องนะครับในจดหมายอะทั้งหมด20กล่องให้สุ่มนะครับผมพอหลังจากที่เพื่อนๆได้อาวุธมาสมมติเพื่อนๆโชคร้ายจริงๆเลยนะครับไม่มีอาวุธตรงสายถึง3ดาวแต่เพื่อนๆได้แน่ๆครับอาวุธ2ดาวอย่างเงี้ยค่อยมาทำเป็น3ดาวแล้วหลังจากนั้นค่อยตีบวกนะครับถึงจะคุ้มที่สุด โอเคนะ นี่ก็จบเป็นเรื่องของ status นะครับ ในส่วนของเพื่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ เขาจะให้ตัวทำ quest มาเลเวล5ถูกไหม2ตัว พอเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับ ให้เตะออกนะครับ แล้วก็จ้างผู้เล่นที่เลเวลสูงๆ หรือ BP สูงๆ มาช่วยเราดีกว่านะครับ เพราะมันจะทำให้เราผ่าน quest ปกติได้ไวขึ้น เมื่อเราผ่าน quest ได้ไวขึ้นนะครับ เราก็จะไปยังพื้นที่เก็บเลเวลได้สูงขึ้น แล้วก็หาของได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผม อันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะ โอเคครับ เราพูดถึงการเล่นจนถึงคลาส2 job 60 กันแล้วถูกไหมครับ ก็คือ job 59 ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำหลังจากที่เรารอจนกว่าเลเวลเราจะ 60สำหรับสายฟรีคืออะไรนะครับ เราจะต้องค้าของครับ ให้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมเลยนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆเล่นอยากเล่นวิสาทเพื่อนๆอยากอัพ ชุดเกราะเป็นอะไรนะครับผม การวางแผนสิ่งสำคัญมากนะครับ สมมุตินะครับเพื่อนๆอยากได้ตัวนี้นะครับ สูตรโค้ดตัวนี้นะครับ มันก็จะบอกเลยว่าใช้อะไรบ้างในการทำนะครับ แล้วก็ไล่ไล่ไล่ย้อนเลยนะครับ ใช้อะไรบ้างในการทำไล่ย้อนไปเรื่อยๆนะครับผม พอเพื่อนๆทราบปุ๊บในสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องใช้อ่ะทีเนี้ยให้เพื่อนๆเก็บของพวกนี้ครับ ไปเรื่อยๆ โดยวิธีการเก็บก็คือไปที่ dispatch นะครับ ส่งผู้ช่วยนะครับ ไปเก็บของตามที่เราต้องการจดออกมาเลยนะ แล้วก็วิธีที่2ครับ ก็คือเข้าด่านที่เขาบอกเลยว่ารางวัลของแต่ละด่านนั้นคืออะไรครับรางวัล field เนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ เพื่อนๆก็เลือกหาได้เลยนะครับผมอย่างพอนเทล่าอย่างนี้ครับ เลือกหาได้เลยว่าเราต้องการของชิ้นไหนนะครับ มันจะเป็นการวางแผนที่ดีที่สุดพอหลังจากที่เรา job 60ปุ๊บเราจะมีอุปกรณ์ครบแล้วก็พร้อมใส่โดยทันที เพื่อที่จะเล่นเกมในสายที่เราชอบหรือวิสาหรือเสกที่เราชอบนะครับผม การวางแผนอย่างนี้นะครับจะช่วยทำให้เราประหยัดในเรื่องของอิลูเนียมหรือโอริทุกคอนด้วยนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตีบวกของ 2 ดาวหรือ 3 ดาวไป ถ้าเกิดเราสามารถที่จะผ่านด่านได้อยู่แล้วอะครับหรือเก็บเลเวลอย่างนี้ไปได้อยู่แล้วอะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องรีบถูกไหมครับฟาร์มอย่างเงี้ยสายฟรีอะมันสามารถฟาร์มเงิน Zeny ไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็ทำแค่กิจกรรมหรือ quest รายวัน ไม่ว่าจะเป็นการ ลงกิจกรรมต่างๆ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ หรือว่าทำ quest ต่างๆ แล้วก็ลง dungeon ต่างๆ แค่อย่างเดียวพอนะครับผม ทีนี้เพื่อนๆก็จะมีเวลาในการทำอย่างอื่นมากขึ้นแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายฟรีก็ต้องทำใจนะครับ เราอาจจะเลเวลช้ากว่าคนอื่น แต่เราอาจจะต้องวางแผนให้รอบคอบกว่าคนอื่นนะครับผม แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราชอบเกมเนี้ยเราค่อยไปเติมตอนปลายทางก็ได้ เรื่องการเงิน earn เงินออกกับ earn เงินเข้าหรืออะไรแล้วแต่อันนั้นเป็นส่วนเสริมละกันนะครับ หลังจากที่เราได้ความสุขจากการเล่นเกมนะครับผม โดยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปรีบตรงที่ว่าเดี๋ยวกิจกรรมนะครับมันก็จะมีแจกกิจกรรมต่างๆใช่ไหมของต่างๆเลยไม่ใช่การ์ด4ดาวนะครับของอุปกรณ์สวมใส่3ดาว4ดาวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างรางวัลเช็คชื่ออย่างเงี้ยเนี่ยพอครบ28วันปุ๊บเพื่อนๆก็จะได้การ์ดละสุ่มนะครับ4ดาว ถ้าเพื่อนๆไม่รีบเห็นไหมครับอุปกรณ์นะครับมี โอกาสที่จะสุ่มได้ของอย่างเงี้ยครับ3ดาวก็มีนะครับผมก็ค่อยๆเล่นไปก็ได้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสายเติมนะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ